นะครับขอให้ท่าน ได้มีชีวิตราบรื่นอุดมสมบูรณ์พูนสุขด้วยโภคทรัพย์สมบัติ นะครับตามสมดังมุ่งมั่นปรารถนาและส่วนของการจัด เมรุชั่วคราวหรือเชิงเจตคาทานชั่วคราวนี้นะครับ จะรับความรับมอบนะครับและได้รับความช่วยเหลือจากท่านณัฐพงษ์ทิพย์วงศา ท่านผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้วหรือว่าช่างหน่องนะครับและคุณอุไรวรรณแสงสีบับผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมหรือว่าคุณพี่ตุ๊กนะครับได้ทำให้วันนี้ราบเรียบนะครับเป็นประณีตนะครับก็ขอเจริญพรอำนวยอวยพรขอบพระคุณทุกท่านทุกภาคส่วน นะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันร่วมมือกันทุกไม้ทุกมือนะครับก็ขอเจริญอำนวยอวยพรทางพระพุทธศาสนาสอนว่าผู้ใดก็ตามทำสิ่งอันเป็นประณีตนะครับและสิ่งประณีตนั้นผู้นั้นย่อมได้รับสิ่งอันเป็นประณีตนั่นก็คือในบุญในกุศลและโภคะสมบัติต่างๆ ขออนุญาตนะครับบอกบุญในช่วงภาคเช้านี้ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีสำคัญในช่วงภาคบ่ายคือพิธีในการฌาปนกิจศพผู้มรณภาพนะครับในช่วงภาคเช้าเปิดโอกาสให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาได้ร่วมนะครับในการบูชาผ้าไตรบังสุกุล นะครับเพื่อที่จะถวายอุทิศนะครับให้กับผู้มรณภาพในวันนี้คือหลวงปู่ลันดีศีลสุโธนะครับก็ขอ เรียนเชิญนะครับตามกำลังศรัทธา ซึ่งในผ้าไตรบังสุกุลนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นผ้าที่พระสงฆ์ท่านสวมใส่อันประกอบไปด้วยผ้าสังฆาติผ้า
แดดออกแล้วนะคะ ดีใจแล้ว อะไรคะ
ไม่ร้อนวันนี้อิ่มบุญ
อุตราสงฆ์ นะครับหรือและผ้าอันตรวาสกนะครับเป็น
ค่ะ
วันนี้เราไม่ร้อนเราอิ่มบุญ
ผ้าที่รวบรวม ไว้ให้กับพระสงฆ์ท่านได้นุ่งห่มในครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบันและผู้ใดก็ตามที่ได้ร่วมในการอนุโมทนาในการถวายทานในการให้เป็นเครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์องค์สามเณรนั้นผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มีเครื่องประดับอาภรณ์ที่สวยงามแม้ได้สูญเสียชีวิตไปในกาลครั้งหน้าก็จะไม่ตกในที่ต่ำนะครับก็จะได้ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นสัมปรายภพสุคติภูมินะครับเพราะฉะนั้นขออนุโมทนานะครับ5
ค่ะ
บาท10 บาท20 บาทตามกำลังศรัทธาของท่านนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับและทุกบาททุกสตางค์ของท่านก็จะเป็นการร่วมในการจัดงานในครั้งนี้นะครับให้งานฌาปนกิจนะครับท่านหลวงพ่อหลวงปู่ลันดีศีลสุโธได้ราบรื่นนะครับตามกำลังศรัทธาของญาติโยมนะครับเนื่องจากว่าพระนั้นเรียกว่าเป็นอนาคาริกมุนีบุคคลผู้ไม่ได้ครองเรือนนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็อยู่ในวัดในวากำลังศรัทธาหรือจตุปัจจัยก็ต้องอาศัยพุทธศาสนิกชนซึ่งมันประกอบไปด้วยนะครับเราทุกท่านอุบาสกอุบาสิกาครับ ชุดนี้ นะครับคงจะพร้อมแล้วโอกาสนี้นิมนต์พระคุณท่านครับ
อนิจจาวตสังขารา
อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังโวปัสสะโมสุโข อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสะโมสุโข อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสะโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามิ นัตถิเมเอทสังสโย
ยะถาวาริวะหาปูราปาริปุเรนติสาคาลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินา
สตุมาเต
เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา
ทานา
สี ลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อายัญจะโค
ทักขินาทินนาสังฆมหิสุปฏิทิตาธิคารตังหิตายาสทานาโสอุปกัปปติ
โสยติ
ธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุราราภารัญจะภิกขุนามานุปกินนัง
ตุมหิ
เหปุญญังปัสสุตังอานัปปกันติ
สาธุค่ะ สาธุกันนะคะ ร้อนนะคะ ตรงนี้ไม่ได้หาร่มมานะคะ
ครับขออนุโมทนาขอบคุณคุณแม่คุณพ่อที่เคารพครับ นะครับก็ขอให้บุญกุศลนะครับในการตั้งจิตอธิษฐานเป็นอธิษฐานุสตินะครับของคุณแม่ได้สำเร็จตามความปรารถนานะครับในนานับทุกประการ นะครับขอให้การงานราบรื่นนะครับตลอดจนลูกหลานที่อยู่ที่บ้านนั้นมีความร่มเย็นเป็นสุขครับ นะครับตามกำลังศรัทธานะครับให้กับพี่น้องของเราได้ร่วมในการบูชาผ้าไตรบังสุกุลนะครับในการทอดอุทิศนะครับถวายนะครับเป็นมรณานุสติให้กับผู้ที่มรณภาพในวันนี้คือหลวงปู่ลันดีศรีละสุโธ คำว่าศีลสุโธนั้นเป็นภาษาบาลีนะครับแปลว่าผู้มีศีลอันบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นนะครับในขณะที่ท่านนั้นได้เป็นพระสงฆ์องค์สามเณรนะครับดำรงธาตุขันธ์ท่านเป็นอนาคาริกมุนีบุคคลผู้ไม่มีบ้าน นะครับก็ได้ประกอบในทางพระพุทธศาสนาพาลูกพาหลานสร้างวัดสร้างวานะครับได้พร่ำสอนในส่วนของคำสอนทางพระพุทธศาสนาให้กับเราทุกท่านนะครับทำให้พี่น้องชาว บ้านสรศรีหมู่ที่8และพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับที่เข้ากราบนมัสการและได้มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับท่านนะครับมีสติปัญญานะครับตามจรรลองคลองธรรมในทางพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญสำหรับท่านแขกผู้มีเกียรติตลอดจนท่านพุทธศาสนิกชนที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็ดีนะครับรถยนต์ก็ดีขอได้โปรดนะครับนำไปจอดอยู่ด้านหลังศาลาการประเรียนทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าด้านหน้านะครับเป็นสถานที่ประกอบ ในส่วนของศาสนกิจที่สำคัญก็ขออนุญาตเรียนแจ้งนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องที่ได้เดินทางมาร่วมทุกท่านครับ บัดนี้นะครับคงจะพร้อมแล้วในชุดนี้นะครับนิมนต์พระคุณท่านครับ
อนิจจาวัฏสังขารา
อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโค อามิจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติ เตสังอุปสโมสุโค อามิจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติ เตสังอุปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวาหังมริสามิ นัตถิเมเอทสังสโย
ได้ก็ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อายัญจะโข
ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะโส อุปะกัปปะติ
โส ญาติธัม
จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมานุปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ
สาธุ สาธุ